หากตายลับหลับไม่ตื่นในคืนนี้ จะไม่มีเรื่องอาลัยในสังขาร วางทรัพย์สินภาละล้วนบริวาร ทั้งลูกหลานบ้านนารถคืนโลกไป ขอต้นทุนบุญกุศลที่สร้างสม พาสู่แดนสุขบรมสว่างไสว มีที่พึ่งหนึ่งเดียวพระรัตนตรัย มีที่ไปคือนิพพานสถานธรรม ตายก่อนตายไม่อาลัยอะไรแล้ว ขอดวงแก้วบุญกุศลดลอุปถัมภ์ นำดวงจิตปิดภพชาติจบเวรกรรม มรรคจิตนำนิพพานะปัจจโย เกิดทุกครั้งทุกทุกครั้งพลั้งไปแล้ว คืนนี้แน่วในนิพพานอันสุขโข ขอเบิกบานตื่นขึ้นธรรมตามพุทโธ ถึงนิโรธพระนิพพาน สิ้นกาลเทอญ